คุณท่านอาจารย์นันทนาครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับด้วยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันของเรา กำหนดให้บุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งใน เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระนะครับผู้จะมาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนั้นจะต้องผ่านกระบวนการในการคัดสรรมาหลังจากนั้นก็ไปให้สวลงมติเห็นชอบหรือให้คำแนะนำก่อนนำความขึ้นทูลเกล้าและประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาต่อไป ก็เห็นว่า ความเป็นสว มีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญ มาก เราก็คงจะทราบกันดีนะครับว่าสวชุดปัจจุบันนั้นเนี่ยนะครับถูกตั้งข้อกล่าวหาถูกดำเนินคดีว่ามีที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย คำถามก็คือว่าแล้วสมควรจะปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญอย่างนี้อีกต่อไปหรือไม่อย่างไร ตอนนี้กระบวนการพวกเขาถูกตรวจสอบในองค์กรที่สำคัญอย่างกกต.และ DSI และคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของสองหน่วยงานนี้ ผมตั้งคำถามคำใหญ่ๆว่าผมกับอาจารย์นันทนาเนี่ยนะครับสองท่าน พยายามจะ หยุด สกัดหรือชะลอให้กระบวนการที่สวโหวตสวที่มีที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายถูกตั้งข้อกล่าวหานะครับแล้วไปโหวตรับรองบุคคลมาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆบุคคลเหล่านั้นก็มาเห็นดีเห็นชอบเป็นคุณเป็นโทษกับตัวสวเอง ประเทศไทยมีคนจำนวน70 ล้านคน มีผมกับอาจารย์นันทนาเท่านั้นดอกหรือที่เป็นเดือดเป็นร้อนกับเรื่องนี้ เรามีพรรคการเมืองมีนักการเมืองมีชื่อเสียง ไม่มีใครเป็นเดือดเป็นร้อนหรือ เรา สองคนทำได้เท่านี้จริงๆครับดังนั้นแล้ววันนี้เห็นว่าเมื่อไม่สามารถจะขอความเมตตาขอเรียกร้องให้คนเหล่านั้นมีจิตสำนึกไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยการโหวตไม่เคยชะลอไม่เคยเลื่อนเลยครับจับยัดมาก็ซัดทุกครั้งเลย เห็นว่าควรจะต้องไปเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นนั่นก็คือผมจะยื่นหนังสือถึงประธานคณะกรรมการสรรหาและคณะกรรมการสรรหาทุกท่านให้หยุดสรรหาหยุดป้อน ให้กับสว หยุดพายเรือให้โจรนั่ง ผมหวังว่าการสรรหาวันนี้ทราบว่าเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสองท่าน เชื่อผมขอประกาศว่าขอให้ บุคคลสองท่านนี้เป็นคนสุดท้ายภายใต้น้ำมือของสวชุดปัจจุบัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าประธาน คณะกรรมการสรรหาจะเรียกประชุมคณะกรรมการสรรหาและหยุดสรรหาบุคคลจะมาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระป้อนให้สวลงมติ สองคนนี้ขอให้เป็นคนสุดท้าย นี่คือประการแรกนะครับหลังแถลงข่าวผมจะไปดำเนินการยื่นหนังสือต่อประธานสภาในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการสรรหาที่ สำนักงาน ศาลประธานศาลฎีกาต่อไป ประการที่สองครับเรื่องที่สองเนี่ยผมมายื่นร้องขอให้ตรวจสอบมาตรฐานจริยธรรมของสวท่านหนึ่ง คืออาจารย์นันทนาเนี่ยนะครับท่านก็ทำหน้าที่ใน วุฒิสภา อย่างเต็มที่เพื่อผลประโยชน์พี่น้องประชาชน ด้วยการขอให้ชะลอหรือหยุดการสรรหาบุคคลมาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ พี่น้องคนไทยเห็นดีเห็นชอบ เห็นด้วย จากการแสดงออกในสื่อต่างๆแต่ก็ปรากฏว่ามีเจ้าเก่านายเดิมคนนี้ล่ะครับ พยายามที่จะพูด พยายามจะสกัด แรกๆก็อ้างเหตุผลอย่างงุ้นอย่างนี้และท้ายที่สุดลุกล้ำเข้ามากลายมาเป็นการดูหมิ่นดูแคลนอาจารย์นันทนากล่าวหาว่าท่านเป็นโรค ย้ำคิดย้ำทำ หนักเข้า จากเดิมไล่อาจารย์ออกแล้วมากล่าวหามาดูหมิ่นดูแคลน ผมว่าพฤติการแบบนี้แหละครับเป็นพฤติการที่สมควรอย่างยิ่งที่ คณะกรรมการ กรรมาธิการมาตรฐานตรวจสอบมาตรฐานทางจริยธรรมของสวจะต้องหยิบประเด็นนี้หยิบคนคนนี้ เข้าไปตรวจสอบอาจารย์นันทนาผมทราบมาว่าเพียงเพราะพูดว่ามีสวที่มาอยู่ในวุฒิสภาเนี่ยนะครับอาจจะมีที่มาจาก เป็นแม่ค้าบ้างอะไรบ้างต่างๆหยิบแกเข้าไปในกรรมาธิการนี้ และพฤติกรรมแบบนี้อยากรู้เหมือนกันว่ามาตรฐานของคณะกรรมการ ตรวจสอบจริยธรรมของกรรมาธิการสวเนี่ยนะครับถูกตั้งมาเพื่อสกัดคนเห็นต่างกับพวกตัวเองเท่านั้นหรืออย่างไรหรือไม่อย่างไร อาจารย์นันทนาเข้าไปถูกเข้าปิ้งในกรรมาธิการนี้ไอ้คนคนนี้ต้องโดนเหมือนกัน ตีคู่กันไปดูนะครับแล้วสังคมจะได้เห็นว่าการมาธิการของสวเรื่องตรวจสอบมาตรฐานทางจริยธรรมมันเป็น แค่กงจักรในการสรรหาคนเห็นต่างกับกลุ่มตัวเองหรือกลุ่มสวน้ำเงินหรือไม่อย่างไรขอบคุณครับ